สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหมุนกงล้อกันนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีเงิน 4,000 ได้หมวก 2 ใบนะนั่นแสดงว่าใช้ 2,000 ก็ได้หมวก2ก็ได้หมวก 1 ใบนะครับ มีคนบอกว่าหมุนไป 6,000 ได้เงินแจ็คพอตล้านหนึ่งเฮ้ยได้เงินแจ็คพอต100,000งั้นวันนี้เราตั้งเป้าไว้เรามี 5,200 เหรียญเราต้องการหมวกแค่ใบเดียวเราดูนะครับเราจะหมุนไปทั้งหมดกี่พันเหรียญกันนะครับเนาะนะในการหมุนก็จะมีเด็กน้อยมาร่วมดีใจกับเราไปด้วยนะเราจะกดครั้งแรกด้วยกัน เพิ่มเสียงหน่อย มากเลยครับครั้งแรก 2,500 นี่น่าจะเจอกันบ่อย เกลืออีกแล้วครับเดี๋ยวลองให้เด็กหมุนดูหน่อยสิ ไหนกดสิกดตรงนี้ไหนเด็กน้อยจะหมุนได้อะไร โอ้โหเกลือเหมือนกันครับไหนลองอีกทีสิระบบ logic ของคอมนี่มันสุดยอดจริงๆให้เกลือมาติดๆกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวให้ชมพู่เล่นบ้าง
มันน่าเอา auto click มาคลิกมากเลย
ชมพู่ลองเล่นบ้าง
แต่อยากคลิกด้วยมือมากกว่าไม่ใช่กดตรงนี้กดตัวดำๆนี่โอ้มีแต่เกลือหมุนกด
ไม่
สิกดตรงสีฟ้าก่อนกดตรงนั้นโอ้
อะไรอ่ะ
มีแต่ของไม่ดีไอ้ที่เราอยากได้นี่คือหมวกสีชมพูนี้เอาได้แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อเพียงแค่ไม่ถึง100 เหรียญมั้งเนี่ย100 กว่าเหรียญมั้งเนี่ยได้ละล้มเลิกการหมุนได้เลยทีนี้โอ้โหสุดยอดเหมือนมีแสงสว่างอยู่ในเกลือนะครับดู